ในซอยนี้จะมืดหน่อยนะคะ เพราะมีเพื่อนอยู่ในชุมชนนี้หลายคนวันก่อนก็มาเขียนเคสให้เขาว่าหลายเคสอยู่ อ๋อไม่รู้ว่าอยู่ในนี้ ไม่งั้น มาช่วยเรื่องเคสอะไรได้อยู่
ไหนพี่นา
นี่
อ๋อ
ไปบ้านพ่อเลย
โอ้ยเข้ามาดี
สวัสดีจ้า ไปยืนหน้าบ้านยังว่าใครสวัสดีค่ะ
เบอร์พี่หนูเอาไว้ตรงไหนก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ
หนูห้องนู้นพี่ห้องนู้น
อ๋อ ได้โทรแจ้งสอนอกันหรือยังคะ
ยังพี่นาจัดการให้ทุกอย่างเลยพี่เริ่มเลย เพราะหนูยังไม่รู้
ไม่เดี๋ยวเขาก็เลยจะถามพี่ว่ามันขั้นตอน
ขั้นตอนแรกนะผู้เสียชีวิตในบ้าน เดี๋ยวแจ้งไปสอนอก่อน แล้วเดี๋ยวสอนอเขาจะประสานหมอนิติเวชจากจุฬา
บอกเขาอยู่ว่าเราไปที่โรงพักเดี๋ยวเขาจะประสานหมอ
เดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวเอาเบอร์ห้องวิทยุให้ นี่ก็คือศาลา2ศาลา3นะคะ มีศพ เต็มทุกศาลาเลยวันนี้4ศาลา ที่ศพเข้าใหม่ ของคนที่นอนเสียชีวิตในชุมชนเมื่อคืนที่ได้ไปช่วยเขาจัดการเรื่องแจ้ง
มหาบังสุกุลครับ
5 วันทอง ยืนนั่งยืนนั่ง พนมมือ ยืน พนมมือก่อน วางเลย ทำเสร็จแล้วลงเลย
เมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต
วันนั้นขอ
ตัวใหญ่
ผู้หญิงตรงเนี้ยมันสลับมาเปล่า เนี่ย ย้วย
มันไม่ช้อนแล้วมันจะทนอย่างนี้แหละ
รับลูกกระยก
เอาท่อ
ไม่ เขาคงไม่เสียข้างล่างละ
เมื่อก่อนทางวัดเขาก็ไม่ได้ให้ใส่เสื้อชูชีพ ตอนนี้มีแจกก็ดี ก็ได้ปลอดภัยระดับหนึ่ง
เชิญเลยค่ะ